สวัสดีครับผม วันนี้บ่าวละที่มี วิธีการครับ แนะนำ สำหรับ เซียนเบ็ดมือใหม่ครับผม ครับ เบ็ดเหลาใหม่ๆครับผมนี่ เหลาใหม่ๆเลย ที่มันลนไฟครับ ผมเบิ่งว่า ลนแบบใด เบ็ดใส่ได้โดนนะครับ ไว้มอดเจาะนี่ใส่ได้เป็นปีนะครับนี่นี่เบ็ดเราใหม่ๆอยู่ครับผม นี่เม็ดห้าสิบครับ ความยาว เดี๋ยวไปเบิ่งว่าวิธีการนั้นมันเฮ็ดจังไดครับ อีหยังมาลนให้มันบ่ให้มอดเจาะ นี่ครับหลักๆครับ สูตรแท้ๆมันก็คือนี่ครับใบยูคาแห้งพี่น้อง ใบยูคาแห้งครับมันสีขิว เฮ็ดให้มอดนี่บ่กล้าเจาะ ต่อยเป็นใบอ่อนใบแก่ครับผม เป็นเชื้อเพลิง สีว่างสีเลยได้นี่ ตัวนี้ก้อน ตัวนี้ลง สีนะครับ เรียบร้อยเลย เดี๋ยวจะทำการ ลนครับ ลนเลยล่ะ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน ลนไปทีละข้างครับผม ครับ ลนเรียบร้อยครับพี่น้อง ต้องลนโดนครับมันสิไหม้กรอบ นี่ครับที่เด็ดก็คือ ไม้ยูคาแห้งครับ ใบมันนี่ครับเกิดอาการขิวครับเฮ็ดให้มอดบ่กล้าใกล้มัน คลิปดีๆครับแนะนำสำหรับเซียนเบ็ดรุ่นใหม่ สำหรับผู้ใดที่ ดีแบบว่ามีวิชาดีๆกับ ที่เพิ่นเก่งแล้วก็ขอโทษขออภัยนะครับแต่ว่าส่วนมากบ่าวระเฮ็ดแบบนี้นะครับ โอเคครับผม เคล็ดลับครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม เจอกันครับ